สวัสดีค่ะ วันนี้เกาะติดกีฬาทีมข่าวมะขามหวานเกมพาคุณมาเกาะติดกันที่สนามแข่งขันลีลาศค่ะ วันนี้มีชิงกัน 5 เหรียญทองนะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mind, f*** America. Welcome to a new
ค่ะตอนนี้นะคะ นักกีฬาก็กำลังเตรียมตัวเพื่อจะลงแข่งขัน เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกค่ะว่าเขาจะตื่นเต้นกันแค่ไหนตามไปเลยค่ะ
คือเราตื่นเต้นอะครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะคะ
แน่นอนค่ะว่านักกีฬาทุกคนต้องมีความตื่นเต้น แต่เขาจะทำได้ดีกันแค่ไหนต้องติดตามชมค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้การแข่งขันลีลาศได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีการชิงชัยกันทั้งหมด 5 เหรียญทอง มีทั้งประเภทลาตินอเมริกันและประเภท standard ด้วยค่ะ จบลงไปกับการแข่งขันรอบ semi-final นะคะ ก็จะมีการพักการแข่งขันเพื่อทำการรวมคะแนนก่อนจะแข่งต่อในรอบ final ค่ะ ระหว่างพักการแข่งขันเรามาชมบรรยากาศรอบๆสนามกันค่ะ กลับมาชมการแข่งขันกันต่อนะคะ รอบนี้เป็นรอบ final แล้วค่ะ เราใกล้จะรู้ผลแล้วว่าใครจะได้ครองเหรียญทองนะคะ เริ่มการแข่งขันรอบ final ด้วยประเภท Standard Juvenile 1 ค่ะ และผลการแข่งขันก็ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เหรียญทองเหรียญแรกของการแข่งขันยิมนาสติกในกีฬามะขามหวานเกม ในประเภท Standard Juvenile 1 นะคะ เหรียญทองเป็นของอิรวัฒน์ชยราช และภาวินีทองสิริจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เหรียญเงินตกเป็นของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และทองแดงจังหวัดอุบลราชธานีเช่นกันค่ะ เหรียญทองเหรียญที่ 2 ของยิมนาสติกคือประเภท Latin American Junior Two ค่ะ เป็นของสดาวิเศษชัยและกรกนกเกบุตรแชมป์เก่าจากจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ เหรียญเงินตกเป็นของนครปฐมค่ะ และก็ทองแดงเป็นของกรุงเทพมหานคร ประเภท Standard Juvenile Two นะคะ เหรียญทองเป็นของธนดลพลสิมมา และปฏิตาเปรมวิชัยค่ะ จากจังหวัดลำปาง เหรียญเงินนักกีฬาจากจังหวัดปัตตานีคว้าไปครองนะคะ และทองแดงเป็นของกระบี่ค่ะ ประเภท Standard Junior One นะคะ เหรียญทองเป็นของอิสระพงษ์ดวงแก้วและธนวันยานนันท์จากนครราชสีมาค่ะ เหรียญเงินเป็นของนักกีฬาจากกระบี่นะคะ และทองแดงเป็นของนักกีฬาจากจังหวัดลำปางค่ะ และเหรียญทองเหรียญสุดท้ายนะคะ เป็นไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ ประเภท Latin American Youth Class A นะคะ เป็นของคุณานนท์โพธิสิทธิ์และพิจิตราเล็กสุมาค่ะ แชมป์เก่าจากจังหวัดนครปฐมนั่นเอง เหรียญเงินเป็นของนครราชสีมานะคะ และทองแดงเป็นของนักกีฬาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาลีลาศที่เราพามาเกาะติดในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมมาเองจะต้องประทับใจแน่นอนนะคะสำหรับโอกาสต่อไปเราจะไปเกาะติดกันที่สนามไหนติดตามได้ที่เกาะติดกีฬากับทีมข่าวมะขามหวานเกมค่ะ